ครับก็ชื่อพงศ์วิสุทธ์นะครับก็เป็น HR นะครับของทางเดฟเชนครับ
ครับวันนี้คุณพงษ์วิสุทธิ์นำตำแหน่งอะไรมาร่วม Live Challenge กันดีครับ
ก็ชื่อตำแหน่งนะครับจะเป็นชื่อ Fleet Maintenance Manager ครับ
Fleet นะฮะ FLEET
Maintenance
Fleet Maintenance Manager นะครับ บริษัทอยู่ในกรุงเทพหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็น Head Office อยู่ที่กรุงเทพครับแต่ว่าตำแหน่งที่เราหาเนี่ยอาจจะต้อง work ที่อยุธยาครับ
อ๋อทำงานที่
วังน้อยฮะ
ครับผมเบื้องต้นชื่อตำแหน่งคือ Fleet Maintenance Manager นะครับ
ครับ ระบบจับมาให้นะครับว่า
ซึ่ง ชื่อตำแหน่ง จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างในแต่ละที่นะครับ
ทีนี้เราสามารถใส่ชื่อตำแหน่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับอันนี้ทางคุณพงษ์พิสุทธิ์คิดว่าในตลาดเนี่ยนอกจากคำว่า Fleet Maintenance อาจจะใช้ชื่ออะไรได้บ้างครับ เช่นแบบหัวหน้าช่างยนต์หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
Fleet ก็คืออาจจะเป็น Fleet Controller หรือ
Fleet Controller
ครับ
อาจจะเป็น Maintenance Manager อย่างเงี้ยครับ
Maintenance Manager วิธีการแบบนี้เราจะทำให้เจอกลุ่มคนเยอะขึ้นแล้วเดี๋ยวเราอาจจะค่อยใส่คำว่า
Maintenance
Fleet ไปเป็น keyword เพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับ
จริงๆเนื้องานของท่านเนี่ยครับเขาต้องดูแลประมาณไหนบ้างนะครับคุณพงษ์พิสุทธิ์
ครับ หน้าที่คืออะไรครับ
หน้าที่หลักก็คือจะดูแลในส่วนของตัวการ maintenance fleet รถนะครับของ
ครับ
ทางบริษัทนะครับก็คือดูแลในแง่ของการ efficiency ของรถเนาะในเชิงเทคนิคนะครับอาจจะต้องมีความรู้ด้านวิศวกรรม
ครับ ครับ
ทั้งตัวเครื่องยนต์แล้วก็ส่วนของตัวตู้คอนเทนเนอร์หรืออะไรประมาณนี้ครับ
ครับ เหมือนเป็นทีมหัวหน้าช่างเลยใช่ไหมฮะหัวหน้าช่าง
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวให้ทางทีมงานลอง
เติมครับ
เป็นภาษาไทยเพิ่มไปด้วยแล้วกันนะครับหัวหน้าช่างยนต์เผื่อไว้หน่อย
หัวหน้าช่างยนต์ใช่ครับ
นะครับจะได้เจอเยอะ
เพื่อให้เราเจอกลุ่มคนเยอะขึ้นนะครับ
นะครับอันนี้ตัวเลขก็จะบอกมาเพิ่มนะครับว่าเจอเพิ่มเป็นเท่าไหร่แล้วก็จะมีชื่อที่เกี่ยวข้องมาแนะนำเพิ่มเติมพวก maintenance supervisor ยังพอได้ไหมครับหรือ
ครับ
assistant manager
Supervisor อาจจะไม่ได้
แต่ assistant หลายๆปีนี้อาจจะเป็น manager ได้
ครับ
หัวหน้าช่าง
มันจะเป็นระดับ Manager ครับเราต้องการเป็น Manager
อ๋อเป็น manager เลย
ครับ
เดี๋ยวเราอาจจะไปใส่ประสบการณ์หรือว่าล็อกเงินเดือนขั้นต่ำเอาไว้ข้างในได้อีกที
งั้น ใช่ ล็อกเลเวลได้
นะครับจะได้เป็นระดับ manager นะครับ
ทีนี้คำ keyword ที่อยากเห็นในเรซูเม่ของเขามีคำว่าอะไรหรือว่ามีทักษะอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของ maintenance แล้วก็ fleet เนี่ยแหละครับหมายถึงว่าคือจริงๆมันค่อนข้างเจาะจงเนาะ
เฉพาะเลยนะครับ
ครับ
maintenance fleet นะครับเดี๋ยวเราใส่คำว่าแบบซ่อมรถอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะซ่อมรถยนต์
เราพิมพ์
maintenance machine คำด้านล่างก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ automotive พวกนี้ได้ไหมฮะ automotive repair
เป็น trailer หรือ truck อะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่คำว่า trailer ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
มีคำไหนเพิ่มเติมที่ระบบแนะนำมาให้ไหมครับคุณพงษ์วิสุทธิ์
ครับ ด้านล่างครับ
จริงๆถ้าเขาดูแลแบบภาพรวมของการคุมทีมแบบ
fleet maintenance
ด้าน fleet ด้านซ่อมเกี่ยวกับรถทั้งหมดนะครับจริงๆ
ครับ ครับ
ภาษาไทยเราอาจจะแบบซ่อมรถหรืออย่างนี้ยังพอได้ไหมครับมันไปจับกับคนที่มีคำ
ได้ได้ครับ
นะให้ทางทีมงานช่วยเป็นภาษาไทยเพิ่มไปด้วย
ครับ ครับมี maintenance แล้วมี fleet แล้วนะครับโอเค
เดี๋ยวเราลองดูนะครับ
นั้นเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะเบื้องต้นประมาณ 4,024 เรซูเม่ครับมาดูชื่อตำแหน่งแรก
เป็นแมน
Assistant Department นะครับ Maintenance Manager นะครับใน keyword ก็จะเจอเดี๋ยวดู keyword ก่อนนะครับมีคำว่าอะไรบ้างส่วนใหญ่จะเป็นคำว่า maintenance นะครับ
อันนี้เพราะว่าเราใส่ keyword maintenance ลงไปนะครับแต่ว่าทีนี้ของทางคุณพงษ์วิสุทธิ์เนี่ยอยากได้ maintenance ที่เป็นเรื่องของรถใช่ไหมครับไม่ได้เป็น maintenance เครื่องจักรอื่นๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะไปใส่เป็นประเภทธุรกิจล็อกไว้หน่อย
อ่าถูกต้อง
ใช่ครับ
ครับ
ก็ได้นะครับ
จะได้เจอได้ง่ายขึ้นนะฮะอันนี้คือเทคนิคหนึ่งนะครับกลุ่มธุรกิ จ
เราก็ล็อกไว้เลย
พาหนะอะไรนะฮะ
ว่าที่เป็น automotive
ใช่จำนวนก็จะลดลงมาหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็จะเป็นกลุ่มคนที่ใกล้เคียงที่เราต้องการมากขึ้นนะครับ
หรือธุรกิจเป็นทางด้านโลจิสติกหรืออะไรอย่างนั้นดีไหมฮะจะได้ตรงเพิ่มขึ้น
เป็นโลจิสติกด้วยได้ใช่ไหมครับโอเค
ครับใช่ครับ
ครับ
คือธุรกิจของบริษัทก็เป็นธุรกิจทางด้านโลจิสติกด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
อ๋อครับผมทีนี้ก็เป็น Fleet Maintenance โดยตรงของโลจิสติกด้วยครับจำนวนลงมาหน่อยก็ยังเป็นหลักพันนะครับ 1,144 เรซูเม่นะครับ Maintenance Manager ครับผมแต่ว่าอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่เรากำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับหรือว่าเป็นธุรกิจทางด้านโลจิสติกด้วยนะครับอย่างท่านนี้เคยเป็นผู้จัดการวิศวกรรมยานพาหนะอะไหล่นะครับการผลิตอยู่ประมาณ4ปีกว่าๆอันนี้สอง
ได้ ถ้าเราเลือกธุรกิจนะครับถ้าครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในธุรกิจนั้นที่เราเลือกระบบเขาจะดึงขึ้นมาให้นะครับโอเคอย่างท่านเนี้ยปัจจุบันอาจจะอยู่ในธุรกิจอัญมณีแต่ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในธุรกิจที่เป็นยานพาหนะมาก่อนนะครับ
ครับ ครับแล้วก็เป็นปฏิบัติการและซ่อมบำรุงด้วยเบื้องต้นขอดูสักเคสหนึ่งนะครับ
มาให้ เนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ธุรกิจ
ครับ
คมนาคมนะครับโลจิสติก
ครับไม่แน่ใจว่ากลุ่มคนที่เห็นอยู่ตอนนี้บนหน้าจอเป็นกลุ่มคนที่เข้าข่ายไหมฮะอันนี้คือดูคุณสมบัตินะครับ
อ๋อ ยังไม่ค่อย match เท่าไหร่ครับ
ยังไม่ตรงมากนะฮะเป้าหมายสำคัญคือน่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
fleet ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราอาจจะมีการปรับบางส่วนที่เราใส่ข้อมูลไว้เพิ่มเติมนะครับ
อย่างท่านนี้ถ้าเกิดอยู่ธุรกิจยานพาหนะมาประมาณนี้ก็ยังใช้ได้ไหมครับมีเรื่องของ
ไม่ครับไม่ครับก็คือคนนี้เลยใช่ไหมพี่คนที่หน้าจอคนนี้น่าจะนะครับเพราะว่าอยากจะขอเป็นอะไรอย่างน้อยเป็นปริญญาตรีอย่างเงี้ยครับ
ได้
ครับ
แล้วก็พื้นที่การทำงานอาจจะต้องเป็นโซนปทุมอยุธยาหรืออะไรประมาณนั้น
อ๋อ
อ๋อมีเรื่องพื้นที่ด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปปรับ keyword สักหน่อยดีกว่านะฮะเราจะใส่ที่เป็นคำเพิ่มเติมมากขึ้นหรือว่าอาจจะตัดบางคำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า candidate บางคนอาจจะไม่ได้ใส่หน้าที่งานแบบระบุชัดมาด้านล่างมี Fleet Maintenance ด้วยฮะทีมงานเลือก Fleet Maintenance ด้านล่างด้วยหนึ่งครับใช่ครับครับผม
มีแนะนำอย่างนี้นะครับทุกท่านถ้าเกิดจริงๆเราอยากได้คำว่า fleet แบบเราเน้นอยากเจอคำว่า fleet ก่อนคือตอนนี้เรามีหลาย keyword ใช่ไหมครับมันจะจับรวมๆให้คือถ้าเกิดเขามีคำใดคำหนึ่งแต่ถ้าเราเน้น fleet เราอาจจะตัด keyword เหลือแค่คำว่า fleet ก็ได้นะครับคือเอาเจอเฉพาะคำนี้เลยก็ได้เดี๋ยวลองแบบนี้ดูก่อนนะครับ
ใช่ ครับ ครับอันนี้เบื้องต้นเลยคือเราปรับใน keyword ก่อนนะจริงๆเราสามารถกลับไปปรับที่ชื่อตำแหน่งด้วยก็ได้นะครับเพื่อให้เจอกว้างขึ้นนะฮะ
เป็นหัวหน้าช่างมาแต่ว่านี่วุฒิการศึกษาอยากได้เป็นป.ตรีขึ้นไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราค่อยๆกรองทีละตัวไปนะจะได้เป็นตัวอย่างให้กับหลายๆท่านด้วยนะครับจริงๆต้องบอกว่าเข้าใจ recruiter หลายๆท่านเลยนะครับเวลาเรา search หรือว่าค้นหาหนึ่งตำแหน่งงานเนี่ยถ้าเรามีฐานข้อมูลที่แน่นแบบนี้นะครับแล้วเราค่อยๆปรับวิธีการกรองไปเดี๋ยวเราก็จะเจอด้วยนะครับ
อันนี้เราล็อกในส่วนของวุฒิปริญญาไปแล้วนะครับอันนี้เป็นวิศวกรรมศาสตร์
จริงๆถ้าคุณสมบัติที่ตรงเลยเนี่ยต้องจบทางด้านไหนมาโดยตรงไหมครับ
ก็เป็น prefer อะครับถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นทางด้าน
ครับ
mechanical engineer หรือเป็นโลจิสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เอามาทางนั้นเลยนะครับเบื้องต้นท่านนี้เป็น
อ่า
maintenance manager นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ truck นะครับ maintenance นะครับแล้วก็มีซ่อมบำรุงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับซึ่งเราอาจจะไม่ได้ใส่ใน keyword แต่เราก็สามารถอ่านในหน้านี้ได้นะครับลองดูอีกสักท่านด้านล่างครับในเบื้องต้น
เนี่ยครับถ้าเกิดเป็นท่านนี้เป็นเครื่องกลมาอย่างนี้ได้ไหมครับ
ถ้าเมื่อกี้อาจจะเป็นคนที่สองคนก่อนหน้านี้น่าจะโอเค
อาจจะใกล้เคียงกว่านะครับ
ใช่
ด้วยเลเวลด้วยไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เราลองกรองระดับเลเวลให้นิดนึงเป็นช่วงอายุหรือช่วงเงินเดือนหรือประสบการณ์ดีครับ
เงินเดือนแล้วกันเนาะ
เป็นช่วงเงินเดือนนะครับเงินเดือนอยู่ในช่วงประมาณเท่าไหร่ครับคร่าวๆก็ได้ครับ
60 ถึง80ครับ
จะ60ล็อกเอาไว้ขั้นต่ำก็ได้ครับจะได้ให้เป็น level manager หน่อยนะครับ
ใช่ครับก็จำนวนก็จะตัดกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าประสบการณ์อาจจะยังไม่ถึงใน level manager หรือว่าช่วงฐานเงินเดือนที่ไม่ถึงนะครับออกมานิดหนึ่งอาจจะเจอไม่เยอะนะครับเจอไม่เยอะแต่คนนี้ก็ยังอยู่นะครับเนื่องจากว่าเขาอยู่ในเลเวลระดับ
ครับ
manager อยู่แล้วนะครับ Fleet and Maintenance
ฟรี
อ่า
Manager นี่อาจจะยังตรงที่ตำแหน่งอย่างนี้ถือว่าใช่เลยไหมครับน่า
อ่า โอเค ใช่ครับค่อนข้างตรงเลยฮะ
ค่อนข้างตรงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับในการกรองเลเวลนะฮะในการใส่ช่วงฐานเงินเดือนก็ช่วยได้อันนี้น่าจะชื่อตำแหน่งตรงด้วยแล้วก็หน้าที่งานก็ตรงด้วย
อ่า
ไม่ทราบว่าต้องการกรองตัวอื่นเพิ่มเติมอาจจะลองไปปรับหรือว่าลองบิดดูได้นะครับอันนี้ก็จะทำให้เจอกลุ่มคนได้มากขึ้นนะครับวันนี้ก็จริงๆ keyword ก็มีคำว่า truck อยู่ในนี้ด้วยนะครับเป็น maintenance manager ด้วยครับ
แล้วก็ตอนนี้ระบบมันล็อกด้วย keyword ที่เราใส่เอาไว้นะครับจริงๆเราอยากให้ผลลัพธ์มันเจอเยอะกว่านี้เนี่ยอาจจะลองดู
ใช่ ครับ
keyword ว่าเอ๊ะมันมีคำไหนที่ใส่ได้เพิ่มเติมนะครับมันก็จะเพิ่มในเรื่องของผลลัพธ์ได้มากขึ้นแต่ว่าตอนนี้เงินเดือนก็จะถูกล็อกเอาไว้แล้วว่าอย่างน้อยต้อง
ได้ ใช่ ครับ
60,000 ขึ้นไปนะครับ
ครับผมถ้าเป็นกลุ่มคนประมาณนี้ที่โชว์ตามหน้าจอถือว่า happy ไหมครับ
โอเคครับค่อนข้างดีครับที่ตรงขอบคุณมากเลยครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ